Nice. สบายดีวันนี้ก็มาพอกับลาคนดีคนเดิมอีกแล้วเริ่มต้นด้วยการขืนรถเมย์ด้วยผู้คนอันมากมายของรถเมย์มาหาอะไรมอจอล้อของเฮาตอนนี้ก็คือสิภากันไปล่งเกลือกับหมูสองคนเพื่อว่าไม่อยากไปกินย่างต่างๆเริ่ตอนแรกกร็ได้ยืนเพราะว่าคนหลายแห่พอต่อมาค่ทอยว่ากันล่งก็เลยได้นั่งแต่พอนั่งบ่หอดจะเข้าก็ได้ลง่งเพราะว่าหอดจุดไม้ที่เฮาสิลงไปเนาะพอหอดจุดไม้ที่เฮาสีลงก็ต้องย่างไปอีกตอนแรกคิดว่าสิา้ากันนั่งวินไปแต่ข่่อออยยยก็เเลคิดวา,า้มืน,นี กันยางเหรียญซก็เป็นการออกกําลังกายแน่นิดนึงแต่พอ,อยางหอดา้จะเข้ากับมาหอดตลาดลงก็เป็นทีเทมโอยเสีงเฮาก็ได้ซสือสมตำและกาหมูกระแวะืสือซูชิและหลังจากซสือของเสร็จอง,องลแล้วเฮากเสาไปนั่งกินอยู่บอนเข้าฟังเพลงกันเสีงก็สิเป็นอีกฝากหนึ่งของตลาดลงเกือและจุดนี้ก็สิเป็นจุดี่กินเขากินน้าแล้วก็นั่งฟังเพลงแบบชิลๆข่กับมูเมอน้กระืสือสมตำกับซูชิมาถาว่าเป็นยังถึงซสือคนละคร คือบบกินน้ากันเลยมันมีสาเหตุละกที่ไปที่มากของมันเนาะพอนางกินได้จะข้าวฝนก็เริ่มทะยอยลงมาก็เลยต้องหอบเครื่องหอบของเข้าไปดันในอีเกือบตั้งตัวบบท่านเลยตอนแรกก็อธิษฐานไว้ข้ออย่าให้ตกเแล้วเพราะว่ามือหนียักนั่งแบบชิวๆแต่สุดท้าย เป็นจงไดตกตือเก่าแต่ต่อมานางใดจะเข้านึงเข้ากับผ้ากันเปื้องเสื้อผ้าซึ่งบอกได้เลยว่าเสื้อผ้ามีแต่โต้งๆและราคาถึงพร้อมรับไพที่เป็นไซส์วานวันแบบๆก็สามาหาที่หานนี่ได้เลยตอนแกรกก็นั่งกินกันดีๆอยู่แล้วฝนมาตกเห็นี้ยไม่ควยต้องเสียเงนินกับเสื้อผ้าอีกแล้วมือหนีกระจัดไปสี่หาโตวรวมกันกับมงกระลายโตเติบและพอยังต่อมาดนึงเ,เห็นกระจกบได้เลยต้องได้ยืนโซฟีทายโนนทายนีน และต่อมาโมบอกว่าอยากได้เกิบก็เลยพากันไปซื้อเกิบซึ่งเกิบก็มีแต่โต้งามและราคาถือพร้อมและหลังจากได้เกิบพ่าก็สิพากันกับโดยนางบ่พอจากข่าวรถแท็กซี่ก็มาพอดีคือแบบว่าหัวเอาสิมาเลยตอนแรกโมพลบมาสีเอิรนแกบเอาพอท่านเอิรนเลยรถมาก,ก่อนโชคดีนะเนี่ยและเรื่องราวของวันนี้ก็ได้จบลงเพียงยนี้สบายดีขอบใจที่รับชม